ณเช้าวันอังคารคันคาร สนุกจังเลย คลิปนี้ คลิปนี้คลิปอะไรเนี่ย ดูหน่อยสิสวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะเขานะคะจะพาไป ร้านซูชินะคะ จากกรุงเทพไปร้านซูชิจากกรุงเทพนะคะไปเลย นี่ค่ะเราถึงร้าน ซูชิลำเลียงแล้วนะคะเมืองก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็อยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ ก่อน เฮ้ย อยากไปกับเขาจังเลยอ่ะ ไข่รถไม่ดีเกลือกลัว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  แล้วรถอยู่ไหนเนี่ยเสกรถขึ้นมาก่อนดีกว่า รถมาแล้วเสกรถปั๊บมาปุ๊บ อ้า โหเราจะไปทางไหนเนี่ย ปรับความเร็วเลยสัก ห้าละกัน สี่ห้า หกแล้วกัน ซิ่งไปเลย คนเดียวค่ะซิ่งอะไร อยู่ไหนเนี่ย หา จี พี เอส ไม่เจอ ดูคลิปหน่อยสิ คลิปใหม่ดูคลิปใหม่ ให้เราไปทางอุโมงค์นี้นะคะ อุโมงค์ไหนเนี่ย อุโมงค์ใกล้ครีมครมครมครีม อุโมงค์ กับอุโมงค์ใกล้แครม เข็มไหน ยังไม่ได้มานี่แหละ ให้เราไปทางนี้ เอาอุโมงค์นั้นได้เลย ไปดีกว่าอยากไปกินซูชิซูชิซูชิ แล้วจ้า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  นั่นไง รีบไปเลยดีกว่า ตรงนี้แหละ อยู่ตรงนี้ นะคะ นี่ก็อยู่ตรงนี้ ให้เราเข้าไปกันเลยนะคะ ไปเลย Let's go go ในที่สุดก็ถึงสักที บอกว่าจะไปเปลี่ยนชุดนี้ จะเปลี่ยนทำไม มึงสวยมาก อพาร์ตเมนต์นั้นเหรอ ดูหน่อยดีกว่าว่ามีห้องไหนให้เช่าบ้างสวัสดีค่ะสวัสดีครับเลือกห้องได้เลยนะครับ นี่ครับมีห้องสามร้อยหนึ่งครับห้องที่ว่างหนึ่งห้องขอบคุณค่ะ ชั้นสาม นี่ไง ว้าว ห้องดีมาก หุยห้องนอน ครบหมดเลยอ่ะ หืม เปิดผ้าม่านได้ด้วย ห้องเลย ห้องอืออืออันนี้ห้องอะไร ห้องอาบน้ำสบายสุดเลย ได้ข่าวว่ามีซูชิด้วยนี่นะ เดี๋ยวเราไป ซูชิดีกว่า อ่านี่ค่ะบัตรขอฝากไปซูชิหน่อยนะคะร้านซูชิเรามีเด็กใช่ไหมครับใช่แล้วค่ะโอเคครับ มินิมอล แต่เขาไม่สับใส่ฉันสวย อันนี้ร้านขายอะไรคะอันนี้ร้านขายขายขาย ขายอะไรคะ ก็พูดมาค่ะค่ะค่ะ อืมมันคือทั้งหูลู ทั้งหูลูใช่ครับมีสตรอเบอรี่หวานผลไม้หวานองุ่นหวานสับปะรดหวานนั่นเองครับ หนึ่งอันกี่บาทเหรอคะหนึ่งอันยี่สิบบาทครับสองอันสี่สิบสามอัน เออแปดสิบ <laughs> หกสิบครับ สี่อันเหรอคะ แปดสิบครับอ๋อ อันนี้ร้านขายอะไรคะยากิโทริครับยากิโทริมีรสอะไรบ้างคะมีเกียวตันเอ๊ะกิวตัน ยากิโทริ เนกิมะ ยากิโทริ แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นเอ๊ะภาษา อังกฤษผมไม่พูดนะครับให้คนอ่านเองค่ะ ร้านขายอะไรครับเนี่ย ร้านขายแฟน แฟนญี่ปุ่นค่ะแฟนญี่ปุ่นใช่ค่ะสามารถเลือกซื้อก่อนก็ได้นะคะ มีถุงขยะด้วยเหรอเนี่ย ยินดีต้อนรับ สวัสดีสวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ร้านซูชิลำเลียงนะคะ คุณสามารถเลือกอาหารได้อย่างตามใจชอบได้เลยนะคะ ถ้าคุณกินไปเรื่อยๆแล้ว คุณได้อาหารมาส่งคุณก็ได้นี่ไปเลยค่ะสแตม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 นะคะเอาไว้ เอาไว้ไปหมุนเอ้ยเอาไว้ไปซื้อของได้ค่ะของมีอะไรบ้างเหรอคะมีสี่อย่างนะคะก็คือตะเกียบค่ะสุ่มตะเกียบแบบสีแบบนี้ค่ะแล้วก็มีตะเกียบวัฒนธรรมตะเกียบสัตว์ค่ะแล้วก็ ไม่ใช่นอกจากเอ๊ะ ไม่ไม่ใช่มีแต่ตะเกียบนะคะสามารถไปสุ่มตุ๊กตาได้นะคะ ว้าว และก็สามารถถ่ายรูปกับแมวเหมียว กับปลาได้เลยนะคะ ว้าว ว้าว เชิญขึ้นไปด้านบนหรือด้านล่างก็ได้นะคะ ด้านบนดีกว่า ขอเชิญทานให้อร่อยนะคะ แน่นอนอยู่แล้วยังไงก็กินให้อร่อยร่อยขึ้นไปด้านบนดีกว่า ไม่เคยมาที่นี่นะเนี่ย ฮูฮูฮู โอ้ย นุ้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ สุด มีนอกระเบียงด้วยอืมดีจังเลย เห็นตรงนี้กันเงาเงาชิวๆนี่เนี่ยโอเชียนซูชิ คลิกเพื่อสั่งซื้อ เป็นแท็บเล็ตก่อนเนี่ย เลือกเมนูที่คุณต้องการดู เมนูพิเศษเครื่องดื่มของหวานนิกิริอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก กึ่งกัน เมนูอื่นๆสั่งอะไรดีนะ เมนูอื่นๆก็ได้กัน หุยบอก อืม โอ้นี่ไงเขาสามารถมาแลกตรงนี้ได้นี่นา เค้ก ฟักทองม้วนมันฝรั่งหวาน ข้าวเกาลัดไม่เอาข้าวเกาลัดละกันอยากลอง ไหนหน้าข้าวเกาลัดเรา ขอเปลี่ยนที่นั่งมานั่งตรงนี้ดีกว่า วิวสวยจังเลย อุ้ยขอบคุณค่ะนี่ค่ะข้าวเกาลัดขอบคุณค่ะ โอ้ยข้าวสมุนไพรมาก yes วันนี้น่าจะเกาลัดเนี่ย อร่อยสุดแซ่บมาก นี่มันต้องแซ่บอยู่แล้วอะ อร่อยจังเลยอร่อยจังเลย กินเพลินๆดูวิวเพลินๆฮะดีสุดๆเลย อืม เกาลัดอร่อยมาก ข้าวข้าวสมุนไพรมาก กินเครื่องดื่มดีกว่ามีน้ำสตรอเบอรี่โซดาโซดาแตงโมโซดาวานิลา รามูส orange บลูเบอร์รี่ สับปะรดรามูเน่ รามูเน่สตรอเบอรี่โคลา รามูเน่ บ๊อบบ้าน้ำตาล มัทฉะโบบะ สตรอเบอรี่ อะไรอ่ะ จ้าปอมปะ ไม่ใช่หรอปุบปุบะ ชาดำบุบะ กินอะไรดี อันนี้ละกัน โซดาแตงโม หืมเพื่อนกินสะใจจังเลยเนาะ เห็นว่ามันมีชาไข่มุกด้วยแต่เราไม่สั่งดีกว่า เมื่อไหร่ของเราจะได้นะ เอ้า นี่จ้าโซดาแตงโมขอบคุณนะคะ ลองชิมดูสิอร่อยไหม สมุนไพรมากเลยสุดๆเลย สุดๆอะ ดูหน่อยสิ ของหวานดูของหวาน เค้กฝนตกชีสเค้กญี่ปุ่นแตงโม อืมอะไร อันนี้กัน เค้กฝนตก แตงโม แล้วก็สตรอเบอรี่โมจิสั่งเลย อือหือ สั่งกี่จานกันก็ไม่รู้อยากกินเกี๊ยวซ่าจังเลยอ่ะจะมีไหมหน้าเกี๊ยวซ่า เราแอบเห็นเกี๊ยวซ่าด้วยนี่นา เราต้องเมนูอื่นๆนี่ครับแตงโมเค้กฝนตกตกตก มีสตรอเบอรี่โมจิโมจิขอกินโมจิเนี่ยอร่อยฟุดๆเลย นี่ขอขอลองชิมเค้กฝนตกหน่อย อร่อยสุดๆอร่อยมาก ไม่เคยกินเค้กแตงโมมาก่อน อันนี้อะไรเนี่ย แตงโม ดูสิ โอ้ยอร่อยมากแตงโมโคตรอร่อยอะ อร่อยมาก อร่อยมากๆเลยอ่ะ อร่อยสุดๆเลย ขอลองกินอันนี้หน่อยสิ นิกิริ มีอะไรบ้างหอยอุ้ย หอยเชลล์ ปลาแซลมอนกุ้งแค่นี้นี่แหละ อยากได้โรบอทแบบเขาจังเลยจะดีดูดี แต่เราก็ได้ไปแล้วนี่ ขอกินน้ำสมุนไพรหน่อยดีกว่า นี่ค่ะหอยเชลล์ กึ่งกัน อืม ดีจังเลยนะวางตรงไหนดีตรงนี้ถ้ากันนะ ปลาแซลมอนวางไหนดีวางนี้กัน อืมขอดื่มน้ำสมุนไพรให้เสร็จก่อนแล้วกัน กินอะไรดีหอยเชลล์ดีกว่า อร่อยอ่ะนี่เลยปลาแซลมอนก็อร่อยกุ้งกุ้งกุ้งเป็นไงแบบ อร่อย ทั้งหมดเลย อืม ข้าวหลัง เรากินที่นี่บ่อยๆดีกว่าน่าจะดีแหละ เรายังไม่เคยกินอันนี้เลยกุ้งได้ อะไรดีไข่ปลาแซลมอน อันนี้กัน ไข่ปลาแซลมอนกับปลาทูน่า อืมเราปวดดีจังเลยพูดได้ด้วย ไม่ใช่เรากินข้าวเหมือนข้างคืนนะเนี่ย อนุสาเธอเหมือนข้างคืน กินอันนี้เสร็จ เดี๋ยวเราก็กลับหอพักดีกว่า นี่ครับไข่ปลาแซลมอน กับปลาทูน่าสิ ปลาทูน่าอร่อยจัง ไข่ปลาแซลมอน อร่อยสุดๆให้กินให้เยอะๆเพราะมันจะได้จุกๆ ดื่มน้ำดีกว่าสมุนไพร แซ่บ ไปคิดตังค์ดีกว่า คิดตังค์ด้านล่างแล้วกันนะจ้าจ้าจ้า ด้านล่างด้านล่าง สวัสดีค่ะไปคิดเงินใช่ไหมคะใช่ค่ะ อ่าทั้งหมดนะคะทั้งหมดหนึ่งเอ้ยทั้งหมด อ่า แป๊บหนึ่งนะคะขอดูตำราก่อนนะคะได้ค่ะ สามร้อยบาทค่ะนี่ค่ะขอบคุณค่ะ อากาศน่าเชิญหน่อยนะคะ ซื้อได้ไปดี โอ้ ขอซื้ออันนี้ด้วยกัน แฟนญี่ปุ่น ซื้ออะไรดีอ่ะ เอาอันนี้ด้วยกัน ป้าคะขอเอาอันนี้ค่ะได้เลยจ้า เสื้อผ้าดั้งเดิม สีชมพูด้วยจะดีอันนี้กัน อ่าเปลี่ยนตรงไหนเหรอคะ อืมเปลี่ยนในร้านนี้ก็ได้เลยนะจ๊ะ ค่ะ ไปเปลี่ยนตรงนี้ดีกว่า ฮ่าเริ่มสีแดงพัดลมสีแดง เหมาะสุดๆ ฮ่า ซื้อของกลับบ้านบ้านบ้านดีกว่า อันนี้ละกัน ฮ่าดีสุดๆกลับบ้านกลับบ้าน ไปดีกว่า ฮ่าในที่สุดก็ได้กลับบ้านสักที ว้าวดีจังเลย เดี๋ยวจอดตรงไหนดีจอดตรงนี้แล้วกัน โอเคไปละอืม วันนี้เป็นวันที่ รู้สึกดีจริงๆอ่า สบายใจ ไปนอนดีกว่าง่วงนอนละ ฮา ฮาฟี่ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อฉันไปร้านซูชิลำเลียงที่ห่างไกลแสนนานนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ น้องนานานะคะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะ ค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็บ๊ายบายนะคะทุกคน ปุยปุยเจอกันคลิปหน้าค่ะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย